สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ทางช่องของเราก็มีแบบทดสอบมาให้ทุกท่านได้ทดสอบกันอีกแล้วค่ะ เลือกกุญแจหนึ่งดอกแล้วทดสอบว่าคุณมีเสน่ห์แบบไหนในสายตาคนอื่น ถ้าเลือกเสร็จแล้วไปดูคำทำนายกันได้เลยค่ะ กุญแจหมายเลขหนึ่ง คุณดูเป็นคนไร้เดียงสาใส่ซื่อบริสุทธิ์ดังนั้นใครๆจึงมักอยากปกป้องคุณ คุณเข้ากับคนง่ายเพราะคุณมีเสน่ห์ที่น่ารักเป็นธรรมชาติ แต่ถึงคุณจะดูไม่มีอะไรแต่พอได้โกรธใครแล้วก็น่ากลัวทีเดียวเชียว กุญแจหมายเลขสอง คุณมีเสน่ห์ตรงที่พูดคุยเก่งในสายตาคนอื่นคุณมักจะรอบรู้และชอบสอนคนรอบข้าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ไว้ใจได้เสมอใครๆก็มักเชื่อใจคุณ กุญแจหมายเลข3ถึงคุณจะเอาแต่ใจไปบ้างแต่นิสัยนี้ของคุณสามารถปิดบังข้อเสียนี้ได้ คุณเข้าใจกาลเทศะเป็นอย่างดีว่าควรพูดทำอะไรเมื่อไหร่ดังนั้นในสายตาคนอื่นคุณเป็นที่ปรึกษาจิตใจได้ดี กุญแจหมายเลข4ใครที่รู้จักคุณ รู้ดีว่าคุณเป็นคนอ่อนไหวเวลาคุณทำอะไรก็มักไม่เหมือนใคร มักมีพลังบางอย่างที่ทำให้ใครๆก็หลงชอบคุณ หมายเหตุทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ